แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเพื่อขอรับรางวัลคุรุสภา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนางสุรยาอาแซ ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านมูโนะ ตั้งอยู่หมู่หนึ่ง ตำบลมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ควบคู่หลักสูตรอิสลามศึกษาแบบเข้ม มีนักเรียนจำนวน เก้าร้อย คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หกสิบห้า คน ประวัติส่วนตัว นางสุรยาอาแซ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ สาม ตำบลปูโยะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต การประถมศึกษา สถาบันราชภัฏสงขลา ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยทักษิณ ประวัติการรับราชการ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บริหารโรงเรียนบ้านบางโงมาแย อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน ผู้บริหารโรงเรียนบ้านมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส การปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ การมีวินัยและการพัฒนาตนเอง รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ การเคารพในกฎหมายต่างๆ ไม่เคยกระทำผิดกฎหมาย และปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางราชการที่กำหนดไว้ การรับผิดชอบต่อวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลักธรรมาภิบาล และบริหารสถานศึกษาโดยใช้ ที สไมล์ โมเดล วางแผนการปฏิบัติงาน ควบคุม กำกับ ติดตาม และดูแลเกี่ยวกับงานบริหารทั้งสี่ฝ่าย รับผิดชอบงานอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชน การส่งเสริมการเรียนรู้ ส่งเสริมนักเรียนให้เกิดการเรียนรู้ เกิดทักษะที่จำเป็นต่อการใช้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงทักษะทางด้านวิชาการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือศิษย์และผู้รับบริการด้วยความเมตตากรุณา อย่างเต็มความสามารถและความเสมอภาคการเป็นแบบอย่าง ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อนร่วมงานและนักเรียน ทางด้านกาย วาจา และจิตใจ การช่วยเหลือเกื้อกูล มุ่งการพัฒนาศิษย์ให้เจริญได้อย่างเต็มศักยภาพ ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถในการพัฒนาศิษย์ในทุกด้าน ทั้งทางกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคม เห็นประโยชน์ของศิษย์มากกว่าประโยชน์ส่วนตนการให้ความเสมอภาค มีความสามารถในการประสานสัมพันธ์ และสร้างความเข้าใจอันดีกับผู้บังคับบัญชา และผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง นักเรียน และผู้มาติดต่อราชการ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีน้ำใจช่วยเหลือ และให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงาน ทั้งในสถานศึกษา ในชุมชน จนได้รับความไว้วางใจ ให้โรงเรียนบ้านมูโนะเป็นสถานที่ในการดำเนินงานต่างๆของหน่วยงานราชการ การเกื้อกูลและยึดมั่นในระบบคุณธรรม ข้าพเจ้ายึดหลักธรรมและหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารผู้ใต้บังคับบัญชา ซึ่งข้าพเจ้าดูแลเอาใจใส่ผู้ใต้บังคับบัญชาเสมือนสมาชิกในครอบครัว การมีภาวะผู้นำ มีการวางแผนการจัดการองค์กรและการบริหารบุคลากรใต้บังคับบัญชา จัดระเบียบโดยผ่านกระบวนการติดต่อสื่อสาร และคำนึงถึงความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการเพื่อความสำเร็จขององค์กร ความเป็นผู้นำในการอนุรักษ์ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผลงานและรางวัลที่ได้รับ รางวัลที่เกิดจากการพัฒนาตนเอง เป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กระทรวงศึกษาธิการได้รับคัดเลือกต้นแบบนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีระดับประเทศ ด้านการบริหารเพื่อส่งเสริมคุณธรรม ได้รับรางวัลคุรุสดุดีประเภทผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติเสมาพักรักชายแดนใต้ โล่ประกาศเกียรติคุณคนดีศรีเสมาจชต ประเภทด้านการจัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมอาชีพ ได้รับรางวัลเป็นผู้ที่มีแนวปฏิบัติเป็นเลิศ ต้นแบบการเรียนรู้ตลาดนัดสองแผ่นดินไทยมาเลเซีย ในรูปแบบ สี่ พี โมเดล เหรียญทองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลงานยอดเยี่ยมด้านการนิเทศการศึกษา การพัฒนานวัตกรรมการศึกษาที่เป็นเลิศ Best Practice รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ผู้บริหารระดับยอดเยี่ยม รางวัลรองชนะเลิศ โครงการคัดเลือกผู้ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นในรอบปีของจังหวัดชายแดนใต้ รางวัลที่เกิดกับนักเรียน รางวัลชนะเลิศการประกวดเขียนเรียงความ ระดับประถมศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดจัดทำคลิปละครสั้นระดับมัธยมศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดกล่าวสุนทรพจน์ระดับมัธยมศึกษา และรางวัลชมเชย การประกวดเขียนเรียงความระดับชั้นมัธยมศึกษา รางวัลการประกวดการพูดสุนทรพจน์ช่วงชั้นที่สาม ในโครงการโรงเรียนสุจริต รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม ประเภททีม การประกวดวิดีโอส่งเสริมคุณธรรมความซื่อสัตย์และพฤติกรรมต่อต้านการทุจริต รางวัลชมเชยการประกวดสุนทรพจน์ภาษาไทย ทางรอดการใช้ชีวิตในยุคโควิด ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลที่เกิดกับสถานศึกษา รางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลเหรียญเงิน ผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ต้นแบบการเรียนรู้ตลาดนัดสองแผ่นดินไทยมาเลในรูปแบบ สี่ พี โมเดล ระดับภูมิภาค รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่สี่ ติดต่อกันได้รับคัดเลือกเป็นองค์กรคุณธรรม ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ สถานศึกษานำร่องดีเด่น ที่มีรูปแบบหรือแนวทางการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภายใต้โครงการ ที เอฟ อี โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่สาม ระดับประเทศรางวัลชนะเลิศสถานศึกษาที่มีระบบการนิเทศภายในสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จ รางวัลชนะเลิศกิจกรรมนวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริต ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนที่มีการจัดทำแผนมาตรการสถานศึกษาปลอดภัยดีเยี่ยม ผลงานนวัตกรรมที่ขอรับรางวัลคุรุสภา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่อง การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนบ้านมูโนะในรูปแบบ เอ็ม เอส Care Model
โรงเรียนบ้านมูโนะ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่มีพื้นที่ตั้งติดกับแม่น้ำสุไหงโกลก ซึ่งกั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย เป็นสังคมกึ่งเมืองและชนบท เป็นชุมชนพหุวัฒนธรรมที่มีความหลากหลาย จึงเป็นพื้นที่เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของยาเสพติด การค้ามนุษย์ และปัญหาความมั่นคง ผู้ปกครองประกอบอาชีพค้าขายและรับจ้าง มักละทิ้งนักเรียนให้อยู่บ้านตามลำพัง และอาศัยอยู่กับผู้สูงอายุ มีภาวะความเสี่ยงกับปัญหายาเสพติด ปัญหาทางเพศ การค้ามนุษย์ และปัญหาอื่นๆค่อนข้างสูง นักเรียนอยู่ในภาวะความเสี่ยงตลอดเวลา โรงเรียนจึงได้สร้างนวัตกรรมในด้านการช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ นวัตกรรมการบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในรูปแบบ เอ็ม เอส Care Model มีแนวคิดจากการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย และได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ คือการเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา คือเข้าใจบริบทชุมชน เข้าถึงผู้ปกครองและนักเรียน ร่วมพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง M Muno Strategy กลยุทธ์ของโรงเรียนบ้านมูโนะ สถานศึกษาได้มีการกำหนดกลยุทธ์ วิสัยทัศน์ จุดเน้นได้ตรงตามบริบท เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่นักเรียน ลงสู่แผนพัฒนาและกำหนดโครงการลงสู่แผนปฏิบัติการ ขั้นตอนที่สอง S Structure กำหนดโครงสร้างการปฏิบัติหน้าที่ สถานศึกษาได้มีการกำหนดโครงสร้างในการปฏิบัติงาน มีการแต่งตั้งคำสั่งคณะทำงาน ทั้งองค์กรภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อความเป็นระบบในการดำเนินการเกี่ยวกับกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประกอบด้วยทีมนำ ทีมประสาน และทีมทำ ขั้นตอนที่สาม C Collaboration การร่วมมือของภาคีเครือข่าย สถานศึกษาได้ร่วมทำข้อตกลงสร้างภาคีเครือข่าย ทุกหน่วยงาน มีการจัดตั้งกลุ่มแอปพลิเคชัน ไลน์ ผู้ปกครองทุกชั้นเรียน ฝ่ายปกครอง ผู้นำชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ เน้นการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการสนับสนุนการดำเนินงานในทุกด้าน ขั้นตอนที่สี่ A Action การลงมือปฏิบัติกิจกรรม สถานศึกษาได้กำหนดขั้นตอนการปฏิบัติงานตามกิจกรรมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างชัดเจน ได้แก่ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียนแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มพิเศษ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา รวมทั้งเมื่อมีปัญหาร่วมกันหาแนวทางแก้ไข การให้คำปรึกษา เช่น คลินิกวัยใส การส่งต่อทั้งภายในแก่ฝ่ายปกครอง และภายนอก ส่งเสริมนักเรียนกลุ่มพิเศษ ได้แก่ การส่งเสริมทักษะการป้องกันตัวปัญจศีลัต การส่งเสริมด้านกีฬา ดนตรี นาฏศิลป์ และดนตรีพื้นบ้าน นักเรียนกลุ่มปกติ ได้จัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมตามช่วงวัย จัดโครงการและกิจกรรมเพื่อให้มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ในกลุ่มเสี่ยง โรงเรียนได้จัดโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ เพื่อส่งเสริมรายได้ระหว่างเรียน โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โครงการ To be Number One โครงการลูกเสือต้านยาเสพติด โครงการจราจรน้อยในสถานศึกษา และการนำนักเรียนให้อยู่ในความดูแลตามโครงการโรงเรียนประชารัฐประจำพักนอนชายแดนใต้ เพื่อให้ผู้เรียนมีศักยภาพตามวัย และได้รับการดูแลในทุกๆด้าน ขั้นตอนที่ ห้า R Reflection การสะท้อนการปฏิบัติและการนิเทศติดตาม สถานศึกษามีการสะท้อนกลับการปฏิบัติงานเพื่อรวบรวมข้อมูล ค้นหาปัญหา กำหนดวิธีการแก้ปัญหา มีการนิเทศติดตามตามปฏิทินการนิเทศประจำปีการศึกษา เพื่อให้กิจกรรมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประสบผลสำเร็จ และผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษามากที่สุด ขั้นตอนที่ หก E Empowerment การเสริมพลัง กระจายอำนาจและให้ขวัญกำลังใจ ผู้บริหารสถานศึกษาเสริมพลัง สร้างการรับรู้แก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ กระจายอำนาจการดำเนินงานตามลำดับสายงาน มีการใช้ศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ในการปฏิบัติงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ประสบผลสำเร็จสูงสุด นับว่าโรงเรียนบ้านมูโนะดำเนินงานสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างเหมาะสม ดูแล กำกับ ติดตาม แก้ปัญหาในด้านพฤติกรรมของนักเรียนในโรงเรียนให้มีพฤติกรรมอันพึงประสงค์ ซึ่งเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณค่า สร้างเยาวชนให้มีศักยภาพ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์พัฒนาท้องถิ่น ชุมชน สังคม และประเทศชาติให้มีความสุขตลอดไป